รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเราคัดแล้วคัดอีกไม่ใช่ใครก็ได้แทดี้นี่นี่มาเลื่อนตั้งกันเถอะฮะอะไรนะั่งเลื่อนั้งเลือนตั้งฮะเลื่อนตั้งเหรอใช่ใช่เลื่อนตั้งก็เรื่องประธานสภาในเพลง อเบอร์สามกเลยอาชีพช่นอานิอย่าลืมมีสิทธิใช้รวมใจเริตั้งสเสียงคือพลังสตอาชีพชั้น s a l a Alaikum. a l a ป้ากับหลานนี่เปิดมอเตอร์ไซคเหรอออไคนั่ป่บปาไปมอเราปากับห a านนี่ไอ้ก

Pilih butir pak kana kerian butir. Eh? Ini kan nama Kita nak beli dah pula, nak ikut kontrak. Ada beda lah, ada beda langsung pula. Nah. Pak Ena, Pak Pablah ni lah. Mungkulah kita ada lelak petanaknya. Oh, betul. Langsung memang nak? pergi lah. Loh, saya lah dah. ไปต่สุมมังยังไงลุกปอเียกหรือหน่หรหรือ3เดี๋ยววันที่สีกรมภาคันี้เรียกตัต้งประธานสภาอุดรปีการศึกษาสองห้าาเาเรกต้าษสารได้ที่ www.asan.ac.th เดี๋ยว อย่าลืมสุสีกุมภากันนี้เลือกตั้งสภาทุกเสียงคือพลังสาธูอาศิสย์